เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปวิดีโอในการอัปเดต tier list ประจำเดือนตุลานะครับ ก็ครั้งก่อนหน้านี้ผมมีการอัปเดต tier list ของ PVP ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับชมสามารถไปรับชมกันได้นะ จะได้เข้าใจว่า meta PVP ณปัจจุบันตอนนี้ควรเล่นเป็นรูปแบบไหนนะ ควรจัดทีมแบบไหนนะครับ ก็มีการแนะนำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้นะ ส่วนวันนี้นะครับตามที่บอกไปเลยนะ เราจะมาอัปเดต tier list ตัวละคร PVE นะ tier list ทั่วไปของเรานะครับ ในส่วนของ tier list ทั่วไปของเราเนี่ยจะมีการอัปเดตกันทุกๆ เดือนอยู่แล้ว จะแตกต่างจาก PVP ที่จะอัพแค่ช่วงตอนตัวละคร PVP มาใหม่เท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย PVE เขาออกตัวละครมาทุกๆเดือนนะครับ เราก็จะอัปเดตกันเรื่อยๆนะ แล้วก็เหมือนเดิมก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ต้องขอแจ้งเตือนก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำโดยผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ ทุกตัวละครทุก tier ทุกอันดับมาจากความคิดผมคนเดียวล้วนๆเลย อารมณ์เหมือน tier list ของช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเวลารับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ แน่นอนว่าหลาย ๆ ตัวละครนะบางตัวละครเราอาจจะมีมุมมองแตกต่างกันนะครับ แต่ก็ตามที่บอกว่าอันนี้เปรียบเสมือน tier list ของช่องนะครับ ในส่วนของเดือนนี้มีตัวละครร่วมอัปเดตทั้งหมด 8 ตัวละครด้วยกันนะครับ ตัวละครจากตู้กลางเดือน 2 นะ ตัวละครเกิดใหม่ 3 แล้วก็ตัวละครจากตู้ท้ายเดือน 3 คนนะครับ จริง ๆ ผมเรียงลำดับผิดนะ ตัวละครเกิดใหม่มันต้องออกก่อนตัวละครกลางเดือนนะครับ แต่ว่านี้ผมจำผิดพลาดนะเพิ่งไปเช็คเมื่อตะกี้ไม่เป็นไรนะ เราขึ้นมาวันนี้แล้วก็เดี๋ยวพูดถึงตู้กลางเดือนก่อนนะครับ แล้วค่อยพูดถึงเกิดใหม่กับตัวละครท้ายเดือนนะครับ เรามาเริ่มกันที่คนแรกนะครับ กับคุจิกิลูเคียเวอร์ชัน Creator Art นะเรียกเป็นเวอร์ชัน Artwork ก็ได้นะง่ายดีนะเวอร์ชันนี้เป็น Limited นะครับลูเคียเวอร์ชันนี้เป็นสายโจมตีปกติผู้สังหารมนุษย์ระยะประชิดนะครับแน่นอนถ้าเกิดเราพูดถึงสายโจมตีปกติเนี่ยตัวของเธอจะเน้นในการช่วยตีกิลเป็นหลักนะครับความสามารถของลูเคียก็ถือว่าดูดีนะทั้ง EX Skill ที่ส่งมนต์ทั้งทีมรวมไปถึงมีความสามารถในการ super buff heal เลือดแล้วก็กางโล่ได้ด้วยนะในส่วนของ skill นะครับแล้วก็มี ability ที่ช่วย sup ทีมได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขคือต้องกำจัดศัตรูก่อนนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายของลูเคียก็คือตัวของลูเคียเนี่ยเขาไม่มี ability เสริมในการตีกิลเลยนะเป็นตัวละครตีปกติก็จริงแต่ว่าไม่มี ability เสริมในการตีกิลเลย damage ในการตีกิลเนี่ยผมเลยมองว่ามันไม่ได้ full มากขนาดนั้น แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มี damage นะ damage ดูดีอยู่ระดับหนึ่งเอาไปช่วยตีกิลได้นะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบแบกโหดเหมือนตัวละครตีกิล gen ใหม่ล่าสุดเลยไอตัวที่แบบมันเบิ้ล3ในการตีกิลแล้วมี super buff ในตัวอะไรพวกนี้ไอตัวนั้นคือแบบเห็นผลมากกว่าตัวของลูเคียนะครับแล้วก็สถานะผิดปกติของลูเคียเนี่ยเป็นลูกกินด้วย ผมมองว่ามันไม่ได้ส่งผลให้ทีมเล่นง่ายขนาดนั้น เหมือนส่งผลให้กับตัวเองมากกว่านะครับถ้าเกิดเป็นพวกแผลฉกรรจ์เหน็บชาหรือว่าพวกติดแข็งเนี่ยผมมองว่ามันจะส่งผลในการเล่นมากกว่านะครับอันนี้เป็นลูกกินนะส่งผลกับตัวเองคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าลูเคียเก่งนะเก่งแต่ว่ายังไม่สุดผมให้ไปอยู่ Triple S แล้วกันนะมันเป็น Tier ของสายโจมตีปกติที่มันจะสุดแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังขาดขาดอยู่ ถ้าเกิดเทียบกับตัวละครยุคปัจจุบันนี้นะผมมองว่าเกือบจะสุดแล้วล่ะ แต่ว่ายังมีขาดขาดหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดมี ability ตีกิวเนี่ยผมให้ไปอยู่ระดับสูงกว่านี้ได้เลยสำหรับลูเคีย อันนี้น่าเสียดายไปนิดหนึ่งแต่ภาพรวมก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะครับ และก็คนต่อมานะครับกับอินุเอะโอริฮิเมะเวอร์ชัน Creator Art เช่นกันนะก็เวอร์ชันนี้นะครับเป็นตัวละครสายโจมตีปกติเหมือนกัน เป็นตัวละครที่มี ability ช่วยตีกิวของยุคใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เจอเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก 3 ซึ่งมันแรงมากในการช่วยตีกิวนะครับมันส่งผลเยอะมากสำหรับตัวละครสายตีปกติในยุคนี้ที่เป็นตัวละคร gen ใหม่เลยนะแต่ว่าเรื่องที่น่าเสียดายของอินุเอะก็คือตัวของเธอเนี่ย skill buff เป็น skill ที่ 1 ไม่ใช่ skill 2นะอันนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แล้วก็ ability ที่ช่วยเสริมเพื่อน ดันเป็น ability ที่ต้องมีเงื่อนไขในการกำจัดศัตรูด้วยนะผมเลยมองว่ามันช้าในการใช้งานไปนิดหนึ่ง ในเรื่องของ damage อ่ะดีสถานะผิดปกติก็ดีนะครับเป็นแผลฉกรรจ์ด้วยนะครับมีในเรื่องของความสามารถ heal ด้วย แต่ผมมองว่าโดยรวมของโอริฮิเมะเนี่ยยังไม่ได้สุดขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดมี ability เสริมที่มันใช้งานง่ายๆกว่านี้เพิ่มมาหน่อยมันจะดีกว่านี้มากนะครับถ้าไปใช้งานจริงอ่ะแรงนะอันนี้เห็นด้วยแต่ว่ายังต้องใช้ตัวละครช่วย buff อยู่ดี เพราะว่า buff จาก skill ที่1เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเยอะมากขนาดนั้น มันส่งผลระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันห่างกับ buff skill ที่ 2 แบบชัดเจน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ มันเลยแตกต่างจากเนลนะ ผมเลยให้โอริฮิเมะเนี่ยไปอยู่ Triple S เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด buff จาก skill 1เปลี่ยนเป็น skill 2ผมเลื่อนให้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นจาก skill 1นะความเห็นของผมผมเลยยังให้อยู่ที่ Triple S อยู่นะครับ และต่อมาจะเป็นในส่วนของชุดเกิดใหม่นะครับกับ 3 ตัวละครจากภาค Movie ที่เกิดใหม่ได้นะเริ่มที่คนแรกกับคุสกะก่อนเลยนะครับคุสกะหลังจากการเกิดใหม่ดูดีขึ้นนะครับแบบเห็นได้ชัดเลยนะ อย่างแรกคือลิงก์นะครับตัวละครเกิดใหม่เราจะโฟกัสอย่างแรกเลยคือลิงก์เนาะลิงก์คุสกะดีมากนะครับลิงก์ดั้งเดิมเป็นลด cooldown skill 12%แต่พอเกิดใหม่ได้ในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรง skill 22%เป็นลิงก์ที่เทพเลยเอาไปใส่ให้กับตัวละครสาย skill ดีๆ ใช้งานได้ลื่นๆเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงค่าพลังกับ ability ต่างๆ อัพมาดูดีขึ้นด้วยนะครับมี ability ช่วยเล่นครบนะครับยกเลิกการความโกงความกว้างนะอันนี้ basic มีมาให้ครบเลยนะครับรวมไปถึงเบิ้ล hit skill บวก2อันเนี้ยส่งผลทำให้ความแรงคุสกะมันเพิ่มเยอะขึ้นอย่างมากเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีแค่เบิ้ลฮิต1นะตัวคุสกะเนี่ยเขาภาพรวม gameplay ดูดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับการที่แบบได้ความแรงต่างๆ เพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้คุสกะมันเล่นขึ้น แน่นอนว่าตัวละครเกิดใหม่อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่แบกในคอนเทนต์ยากๆในณปัจจุบันพวกตีกิลระดับสูง หรือว่า Limit Breaker quest คุณไม่ต้องคาดหวังนะมันแบกไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาคุณไปลงคอนเทนต์รองๆเนี่ยนะอย่างเช่นแบบพวกหอคอยอะไรพวกเนี้ยนะครับหอคอยมันมีการปรับให้มันยากขึ้นด้วยนะครับไอตัวละครพวกเนี้ยมันก็เล่นลื่นขึ้นนะเล่นผ่านได้ง่ายขึ้นเผื่อจะเป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกในการเอาไปเล่นนะครับสำหรับคุสกะผมมองว่าโอเคนะ ผมให้ไปอยู่ระดับ double S เลยนะครับมีความแรง gameplay เล่นง่าย ability ช่วยในการเล่นก็มีระดับหนึ่งด้วยนะครับผมเลยให้ไปอยู่ Double S นะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับดาร์คลูเคียนะดาร์คลูเคียหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยอารมณ์คล้ายๆคุสกะตัวละครที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้เลยทั้งลิงก์เหมือนกันนะเลือดเต็มบวกความแรง skill เหมือนกันนะครับรวมไปถึง ability ต่างๆมีเบิ้ล hit skill บวก2เหมือนกันมียกเลิกการ์ดมีความกว้างมี ability ที่เพิ่มความแรงต่างๆก็มีเพิ่มเข้ามาให้นะภาพรวมเนี่ยคล้ายๆคุสกะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ไปอยู่ Double S เหมือนกันนะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าอยู่ระดับ เดียวกันนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับโฮคุโตะนะคนสุดท้ายจากซีรีส์เกิดใหม่จาก movie แล้วนะครับโฮคุโตะนะครับจะเป็นตัวละครเกิดใหม่ที่ช่วยในการฟาร์มนะตัวของโฮคุโตะเนี่ยดั้งเดิมเป็นตัวละครช่วยฟาร์มน้ำหอมอยู่แล้วนะครับพอเกิดใหม่ฟาร์มได้เยอะขึ้นนะครับมีลิงก์เกิดใหม่ช่วยฟาร์มน้ำหอม4ขวดถ้าเกิดเอาลิงก์กับ ability มารวมกันจะเป็น drop น้ำหอมถึง10ขวดด้วยกันนะรวมไปถึงมี ability ช่วย drop หยาดน้ำเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ที่แน่นอนความแรงต่างๆเพิ่มเข้ามาดูดีเลยมีเบิ้ลฮิต2เหมือนพวกดาร์คลูเคียเหมือนคูสกะเมื่อตะกี้เลยนะครับแถมยังมีบวกความแรง skill ต่างๆด้วยนะครับแต่ความแรงต่างๆเนี่ยบวกมาไม่เท่าพวกคูสกะนะครับแต่ภาพรวมก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ดูดีอยู่นะครับมีความกว้างชัดเจนนะครับตัวนี้ความแรงอาจจะไม่เทียบเท่าคูสกะอาจจะมีความต่างกันนะแต่ว่าต่างกันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าได้ในเรื่องของประโยชน์เข้าไปช่วยในการฟาร์มได้นะถ้าเกิดเรามองถึงการใช้งานเนี่ยผมมองว่าโคคุโตะเขาจะใช้งานเยอะสุดแล้วนะครับเพราะว่าเอาไปช่วย drop น้ำหอมได้เอาไปช่วย drop หยาดน้ำได้นะผมให้อยู่ tier เดียวแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้แรงเท่ากันนะแต่ว่า ability ต่างๆมันมีประโยชน์กว่าช่วยในการฟาร์มได้แล้วก็ภาพรวม gameplay ถือว่าดูดีด้วยสำหรับโคคุโตะความกว้างชัดเจนตัวนี้เล่นลื่นมากนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดต่อมานะชุดสุดท้ายแล้วนะครับเป็นชุดจากตู้ท้ายเดือนนะเริ่มที่คนแรกกับแชทซาโดยาสึโทระนะครับสำหรับแชทนะครับเป็นตัวละคร PVP นะครับอันนี้ผมต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมมีการอัปเดต tier list PVP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ tier list ที่เราอัพในวันนี้ตอนนี้เนี่ยอันนี้เป็น PVE นะครับความสามารถของแชทที่มันส่งผลใน PVP นะผมจะไม่เอามาเป็นส่วนตัดสินใจในการเพิ่มคะแนนใน tier list นี้นะครับเพราะมันแยกกันนะถ้าเกิดคุณอยากดูแบบ full คุณไปดูการอัปเดต tier list PVP ดีกว่านะครับก็ตามที่ว่ามานะแชทเขาเป็นตัวละคร PVP เพราะฉะนั้น ability ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำงานเฉพาะใน PVP เท่านั้นถ้าเกิดเราเอาไปเล่นใน PVE ability สำคัญมีเพียงแค่ ความกว้างยกเลิกการ์ดหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแรงกับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก3อันนี้ดีนะรวมไปถึงยกเลิกการหลบหลีกอะไรพวกนี้ด้วยแต่ว่าแชทไม่ได้มีลูกเล่นอะไรพิเศษเลยนะครับตีกิวได้ไหมผมมองว่าพอไปตีได้นะครับแต่ว่าตัวเขาไม่กันเบาะต้องระวังด้วยต้องไปทำความสามารถในการช่วยกันนะแล้วก็แชทเนี่ยไม่มีลูกเล่นพวก buff แจกโล่อะไรพวกนี้ไม่มีเลยแล้วก็แอนิเมชันในการตีปกติของแชทก็ไม่ได้ดูดีด้วยผมมองว่าปกติธรรมดาเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแชทผมให้ไปอยู่ Double S นะครับอันนี้คือให้จากความแรงด้วยนะครับเพราะว่าเขามีเบิ้ล3นะเขามีเบิ้ล3เขามียกเลิกการ์ดเขามีบวกความแรงโจมตีปกติอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะครับตัวนี้ก็คือมันเอาไปเล่น PVE ได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้แบบ ปูเท่ากับเอาไปเล่นใน PVP นะครับส่วนคนต่อมานะครับกับชิบะกันจูนะกันจูเป็นสายโจมตีปกติที่ผมมองว่าออกแบบมาได้ดูดีมากเลยนะครับอย่างแรกเลยคือลิงก์กันจูดูดีเป็นลิงก์เลือดเต็มบวกความแรงโจมตีปกติ 40% นะเป็นลิงก์ที่ค่อนข้างหาได้ยากนะครับรวมไปถึง EX Skill อันนี้เป็นของสามัญด้วยบวกความแรงโจมตีปกติให้ทั้งปาร์ตี้เลยนะครับ EX Skill เนี่ยมันสามารถเอาไปสวมใส่ได้แบบลิงก์เลยนะครับถือว่าเป็นของดีมากนะครับแล้วก็ตัวของกันจูเนี่ยมี damage แล้วก็มีความสามารถในการช่วย sup เพื่อนด้วยนะครับถึงตัวกันจูจะไม่มี ability ช่วยตีกิลนะครับแต่ว่าภาพรวม ability ต่างๆเนี่ยมันมี damage ระดับหนึ่งเลยนะครับแถมยังมีการกด skill buff ทีมได้ด้วยนะครับซึ่งการ buff ของกันจูมันโคตรเทพเป็น buff จาก skill 2และ skill ที่3นะครับเป็น2 skill buff ที่เทพมากๆนะ super buff จาก skill 2เนี่ยมันก็ว่าโหดแล้วเจอ super buff จาก skill 3เข้าไปโอ้โห damage กระฉูดมากๆนะครับรวมไปถึงตัวกันจูเนี่ยยังแจกโล่ได้ด้วยนะครับและตัวของกันจูยังมี ability buff ทีมทั้งความแรง skill แล้วก็ความแรงโจมตีปกติทั้งปาร์ตี้เลยนะครับส่งผลให้ตัวของกันจูเนี่ยออกแบบมาได้ดูดีมากๆเป็นตัวละครที่มี damage ช่วย sup กิลนะเพิ่ม damage จาก ability เพิ่ม damage จากการกด buff นะครับรวมไปถึงแอนิเมชันการตีปกติของกันจูดูดีมากๆคุณไม่รู้จะเอาตัวไหนเป็นตัวละคร buff คุณหยิบกันจูไปได้เลยมัน buff 2ก็ดี3ก็ดีแจกโล่ด้วยแล้วก็ buff จาก ability ด้วยนะครับเป็นของดีมากๆในณปัจจุบันผมให้กันจูอยู่ระดับ god เลยนะครับผมมองว่าเป็นสายโจมตีปกติที่สมควรที่จะมาอยู่ตรงนี้หน้าที่ของเขามันใช้งานได้ดีมากๆใช้งานได้เยอะมากๆนอกจากทำ damage ยังแจกในเรื่องของความสามารถต่างๆให้เพื่อนไม่ว่าจาก ability หรือว่าจาก skill buff ทั้ง2 skill นะรวมไปถึงแจกโล่อีกนะผมมองว่าภาพรวมกันจูเนี่ยคือดูโคตรดีเลยสำหรับสายโจมตีปกติ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับกับยูรุอิจินะครับสำหรับยูรุอิจิในเวอร์ชันนี้เรียกได้ว่าเป็น meta เลยก็ได้ <laughs> เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องอยู่ tier ไหนนะครับตัวยูริจิเนี่ยโคตรแรงนะครับ ability ออกแบบมาได้แรงมากๆแรงทุกอณู gameplay ดูดีนะครับสถานะผิดปกติขี้โกงเป็นเน็บชาแบบ plus เอาไปตีกิลในตอนนี้ดีเอาไปเล่นใน Limit Breaker Quest ก็ดีนะครับ EX Skill ก็ดูดีด้วยตอนแรกนึกว่าเฉยๆเอาไปใช้จริงๆมันมีทั้งความกว้างและความไกลนะครับเป็นตัวละครที่มี damage นะครับแรงสุดแล้วในบรรดาตัวละคร killer ไร้สังกัดระยะประชิดในตอนนี้คือเป็น meta ที่ใช้ได้ยาวๆผมมองว่ามียูริจิเนี่ยเขาสามารถเอาไปใช้งานได้ยาวๆไม่ว่าจะตีกิลลง Limit Breaker Quest ไปได้หมดตอบโจทย์ได้หมด gameplay ลื่นไหลความแรงชัดเจนครบถ้วนผมให้ยูริจิไปอยู่ระดับ สูงสุดเลยนะครับ ability เนี่ยเราไม่ต้องไปพูดแยกให้เขาแล้วเพราะว่าเราแค่บอกภาพรวมว่าตัวเนี้ยโคตรแรงคือ จบง่ายๆเลย <laughs> มันแรงมากจริงๆสำหรับยูริจิเวอร์ชันนี้นะตัวละครที่อยู่บนสุดเนี่ย นะครับมันแรงทุกคนนะมันแรงทุกคนอาจจะมีบางตัวละครแรงกว่าตัวละครที่อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะแต่ภาพรวมเนี่ยคือ ความว้าวเนี่ยมันทิ้งกันไม่ห่างนะความว้าวมันคือแบบ มันว้าวมากนะครับยูริจิผมเลยต้องให้อยู่บนสุดจริงๆเพราะว่าของโคตรดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดต tier list ประจำเดือนตุลานะครับเดือนนี้ก็ไม่เยอะนะมีแค่8ตัวละครที่เข้าร่วมเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีตัวละครเกิดใหม่มาแค่ชุดเดียวเท่านั้นเองนะแล้วก็กลางเดือนเป็น2ตัวละครด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะเดือนหน้าว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะเห็นมีประกาศบางไฮไลท์มาอีกแล้ว <laughs> กลางเดือนคงได้เห็นอะไรแปลกๆอีกนะคือแบบช่วงหลังๆเสียเพชรกันเต็มนะครับตามที่ผมบอกอะ ทุกเดือนคุณได้เจอตัวละครที่ระดับสูงสุดมันต้องมีทุกเดือนอะนะครับยิ่งไอตอนเดือนฉลองครบรอบเนี่ย มันแรงแบบแรงเวอร์แล้วหลังจากนั้นค่อยออกมาทีละตัวก็มาดูกันว่าเดือนเนี้ย จะมีตัวละครที่ระดับสูงสุดหรือเปล่าแต่ผมคาดว่ามันต้องมีนะครับมันต้องมีแบบไอ้พวกเบิ้ล3แล้วก็มี ability บ้าบอบวกความแรงต่างๆมาเยอะๆแบบอัดๆเข้ามาแบบตัวละครแถวบนผมว่ามีแน่นอนนะเดี๋ยวรอติดตามกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ